สวัสดีจ้า สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เราก็กลับมาอยู่กับซีรีส์ The Sims 4ของเราอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะเราก็เปลี่ยนมาที่บ้านของใหญ่จัสมินออโรรานะคะ ซึ่งจัสมินเนี่ยเธอเป็นแวมไพร์นะ ซึ่งเธอเนี่ยก็เป็นเจ้าของร้านเสื้อผ้านะคะ ที่มีชื่อว่า Blood Lady นะคะด้วยความที่หล่อนเป็นแวมไพร์นะ Blood ก็แปลว่าอะไร น้ำแดงไง ก็คุณหญิงน้ำแดงก็ <laughs> สมชื่อดีเนาะอะไรก็ว่านไปนะคะ เรามาทัวร์บ้านของจัสมินกันดีกว่าค่ะ หรือก็คือร้าน Blood Lady นั่นเองเนาะ ข้างล่างตรงนี้นะคะ อย่างที่บอกว่าเป็นร้านเสื้อผ้าใช่ไหมก็สังเกตว่าจะมีราวเสื้อผ้ามากมาย ก็มีตู้รองเสื้อผ้ามีกระจกเยอะแยะนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโซนจ่ายเงินเนาะ ก็จะมีเคาน์เตอร์อะไรก็ว่าไป ตอนนี้ก็จะมีกระจกรองเสื้อต่างๆนานานะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นทางที่ลัดไปยังทางเข้าหลังบ้านนะ ซึ่งก็จะมีถังขยะมากมาย ถังขยะทำไมเยอะก็ไม่รู้เนาะ ตรงนี้ก็จะมีชั้นวางรองเท้านะคะ ด้วยความที่หล่อนเป็นสายแฟชั่นอะเนาะ ก็จะมีแบบ รองเท้ามากมายก่ายกองนะคะ เยอะมาก เยอะแบบเยอะ เยอะที่สุดอะ ขึ้นมาชั้น2นะคะ ก็จะเจอกับ ที่นั่งเอาไว้นั่งอ่านหนังสืออะไรอย่างนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเตาผิง แล้วก็เป็นทีวีนะ เป็นโซนห้องนั่งเล่นนี่แหละ ฝั่งนี้ก็จะเป็น ขออนุญาตยกกำแพงนิดนึงนะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นชั้นหนังสือนะคะ แล้วก็จะมีหน้าต่าง ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นโซนครัวนะคะ ครัวก็จะแอบเล็กหน่อยอะไรอย่างเงี้ย ความที่พื้นที่มีแค่นี้นะก็เป็นโซนโต๊ะกินข้าว มีตู้เก็บของแล้วก็ว่านไป มีต้นไม้ด้วยนะ แล้วก็ชั้น3นะคะ โอเค ขึ้นมาก็จะเจอกับชั้นหนังสืออีกแล้ว แล้วก็มีโซนที่นั่งนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนั่นเอง ห้องน้ำก็ดีไซน์ง่ายๆเลย มีซิงค์ มีส้วม มีอ่างอาบน้ำปูกับฝักบัวนะคะ มีตะกร้าผ้าอะไรก็แล้วแต่กันไป ส่วนฝั่งนี้นะคะ ริมสุดก็จะเป็นห้องนอนของจัสมินนั่นเอง ก็จะมีความดำแดงนะคะ คงธีม โต๊ะคอมตรงนี้มีที่นั่งอ่านหนังสือ มีกระจก มีตู้เสื้อผ้านะคะ ตอนนี้นะคะ ชีจัสมินก็ดูทีวี นะ ทำไมไฟมันเกะกะจังเลยวะเนี่ย แต่คือตอนนี้เราเพิ่มเพื่อนบ้านในละแวกนี้หมดแล้วนะ คิดว่าเดี๋ยวอนาคตเขาน่าจะมาเยี่ยมเราแหละ ไม่ใครสักคนนี่แหละ น่าจะเป็นข้างๆบ้านเราแหละ เดี๋ยวคิดว่าตอนเช้าไม่วันนี้ก็พรุ่งนี้แหละ คิดว่าเพื่อนบ้านน่าจะมาเยี่ยม เพราะว่าเราเพิ่มเพื่อนบ้านมาหมดแล้ว จริงๆ story ดั้งเดิมของจัสมินเนี่ย dark กว่านี้นะ มันก็อะไรอ่ะ A gnome has used their power to clean แป๊บนึง บ้านฉันมี gnome ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย อะไรอ่ะ ทำไมอยู่ดีมีสีเขียวๆปรากฏขึ้น เกิดอะไรขึ้นคะนี่ เฮ้ย ตัวบ้าแล้วเนี่ย Plant gnome แป๊บนึงอันนี้คือเป็นอันตรายต่อตัวฉันไหมเนี่ยคือฉันต้องทำอะไรอ่ะฉันต้องคุยกับโนมเหรอมันเกะกะมากเลยอ่ะลากทิ้งได้ไหม เออเอาเก็บไว้ในตัวนี่แหละจะได้ไม่ต้องมาตามรังควานคือทุกคนจะสังเกตว่ามันมีบ้านทรงแบบแปลกๆเยอะๆอยู่เยอะเลย นะอันนี้บ้านเฮียโซที่เราเล่นกันไปเมื่อคลิปที่แล้วเนาะเอาจริงบ้านทรงเนี้ยเหมือนตึกแถวด้วยซ้ำนะแต่เราว่ามันก็ modern ดีแหละ แต่ถ้าเป็นเราเราก็ไม่อยู่บ้านทรงนี้แล้วเอ้า จัสมินเธอเศร้าทำไมอ่ะ รู้สึกล้มเหลวกับ holiday อ๋อเมื่อวานมันเป็น Love Day ไงแล้วฉันเข้าเกมมาตอนมันหมดพอดีแล้วหล่อนก็เลยเศร้าที่แบบ ทำภารกิจไม่สำเร็จอะไรเงี้ย แล้วตอนนี้หล่อนก็ ไปร้องไห้ใต้ผ้าห่มแล้ว อยู่ดีก็เศร้านะคะ
Oh.
อ่ะร้องไห้เสร็จไปคุยแชทต่อ หลากหลายอารมณ์เวอร์ ทำไมร่มสีแดงมันไม่ค่อยสวยเลยวะเฮ้ยสวัสดีครับพี่แป๊บนึงไม่ต้องไปคุยกับอีฟอร่าแล้ว นี่เรามาทำความรู้จักเพื่อนบ้านเราดีกว่า สวัสดีคุณคังเฮียโซนะคะ Funny Introduction ไปโอ้โหพอออกแดดทีนึงคือลดเร็วเหมือนกันนะ เดี๋ยวเฮียโซที่อย่าเพิ่งไป เฮียโซที่อย่าเพิ่งไปเธอรอก่อนคือเหมือนพอเรากางถึงเราจะกางร่มอ่ะมันก็ยังจะแสบผิวอยู่ดีป่ะ เธอเป็นแวมไพร์ภาษาอะไรเนี่ยโอ้โหผิวไหม้แล้วว่าแกเธอทากันแดดหน่อยไหม
With Aloy.
แวมไพร์
Sul Sul Tarif.
Oh.
ชอย
Oh.
คือตอนเนี้ย <laughs> ชีผิวไหม้แล้ววะ
Wabarani Bayumi. Cebu on a mop.
Do an impression
Axawa.
คือ energy ลดเร็วมาก
Skiba Glosh. Waboose.
แต่เราคุยกับเขาหน่อย
Clevite Gaunen. Grinoy Bars Pelka Pina.
Discuss neighborhood change อ้าว
Ah!
แล้ว
Ah!
ตอนนี้พี่กำลังเผาไหม้นะคะในขณะที่เฮียโซก็วิกพื้นต่อหน้าเลย เหมือนไม่ได้ พี่แบบสนใจเขาหน่อย
Ho ho.
Gossip about neighbor ไป
Ah, Vula Shaka Teebs.
แล้วอีป้านี่เป็นใครเนี่ยเดินตัดหน้า
Obsha.
Sigluna.
แบบเอ้ย
Shar. Clark.
Ah.
Shuniglaba Arb.
แล้วเขาเดินผ่านหน้าเราไปอีกแล้วว่ะ
Taxiwatsu.
Us.
Pato.
เหมือนเขาพยายามจะหนีเราตลอดเลยนะ
Ate. Cleva.
เฮ้ยไฟพี่จะไปไฟเขาทำไม
Jumba Jump. Finy Spino.
Oh.
Yeftime Kiss.
Complain about local youth
Zombie Nufa.
คุยกันทำความรู้จักกันไว้หน่อยพวกเธอเป็นเพื่อนบ้านกันไง
Che. Ah.
มาเลยอีป้าเมื่อกี้เป็นใครอ่ะเดินตัดหน้า
Niso.
Hey.
แบบเสียมารยาทมากอุ๊ย
Smurgus.
แกฉันเจอคนหน้าคนนี้แล้ว เธอมาโผล่ทุก episode ไปได้นะ Genevieve Cruder นะคะ หล่อนไปละอ้าวแล้วเขาเดินตามกันด้วยนะเนี่ยสองคนนี้เขามีอะไรกิ๊กกักกันแน่เลยตอนนี้รู้สึกว่าแบบ energy หล่อน energy แบบ energy จะหายแล้ว เขาบอกว่าเราต้องไปนอนใช่ไหม งั้นมานอนมานอนมานอน sleep เหรอ คือการที่เราสร้างเพื่อนบ้านเราไว้ก่อนนะมันก็มีข้อดีที่แหละที่ว่าพอเราสร้างไว้ปุ๊บใช่ไหมแล้วเราหย่อนไว้อะ ก็กลายเป็นว่า เราก็จะเห็นเขาบ่อยขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นเรื่องดี นะ แต่ข้อเสียคือมันจะ distract เราอะไรเงี้ยว่าเราจะทำอะไรสักอย่างแล้วแบบว่า อุ๊ยนั่นมันเพื่อนเรานี่เราไปดูหน่อยดีกว่า มันก็จะเสีย เวลาหน่อยนะ เฮ้ยโดนไม่ใช่โดนสิ โนมโผล่มาอีกแล้วเหรอ ไม่ใช่ฉันเก็บไปแล้วเหรอ เก็บไปแล้วแล้วก็โผล่มาอีกแล้ว มาอีกแล้วหรือ คือขยันมาเกินอ่ะ ขายทิ้งไปไง ขายนมทิ้งได้ตังค์200คุ้มนะ ไม่ต้องทำมาหาสู่กันแล้วอะขายนมทิ้งแม่งเลย โอ้กิจกรรมฟิตวิกคือแบบว่า อะไรเยอะกันฮะ เดี๋ยวนะเฮียโซโทรมาว่าอะไรอะ ได้ยินไหมการ painting ที่ Romance Festival มันกำลังมาอยากไปไหมไปค่ะพี่ คือฉันยังเติม energy ไม่ครบเลย ผู้ชายที่เพิ่งเจอวันเดียวอยู่ข้างๆก็ชวนไปออกงานแล้วนะคะ พี่ แล้วคือแบบแดดฉ่ำมากแม่ แป๊บหนึ่งงานอะไรอีกเนี่ย Romance Festival อ๋อ คือตอนเนี้ยพี่แบบว่า เฮ้ยนี่ไง แต่ว่า energy ก็เกือบเต็มนะ แต่ว่า กำลังเผาไหม้อยู่ ตอนนี้ชีผิวกำลังจะไหม้นะคะ แต่ว่าผู้ชายชวนออกงานเราไปไหมไปค่ะ share photos แล้วเขาวิ่งกันไป 4 คนเลย
Chejasa Chemapojas.
บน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 
Ah,
งงงงงง
ah.
แล้วพี่ไม่กางร่มออกมาเหรอคะ
Siloib.
แป๊บนึงนะอันนั้นใครอะ
Oh.
แอลวินเซอร์เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่ง แอลวินเซอร์เธอไม่เป็นนักเขียนแล้วเหรอ เธอมาเป็น mixologist แล้ว แต่ละฉันต้องส่งไปให้แอลตัวจริงดูแล้ว เธอไม่เป็นนักเขียนเธอเป็น mixologist แล้ว ก็ว่าอยู่ทรงผมคุ้นๆและอีนี่ใครเนี่ย วิกเตอร์เฟิง
Shwabi Taru.
Leffy.
Oh.
อะไรอ่ะ เดี๋ยวนะ paint a painting ยังไม่ได้ paint หาเหวเลยเลยพี่ใจเย็นๆทำไมแถวนี้มีแต่คน ปึ่งปังด้วยพลังแสงวะ หรือเพราะว่าน้ำที่ยายแอลทำ คือตอนเนี้ยหล่อนแบบว่า <laughs> energy จะหมดแล้ว ไม่แล้วเราสั่งน้ำอีนี่ไม่ได้เหรอ บัวบุญมา <laughs> ชื่อโคตรไทย ทำไมเราไม่สามารถสั่งน้ำกับคุณป้าได้อะนี่ไงมีโซฟาเรานอนเลยไหม เออเนี่ยเรา nap ได้นะ เอองีบหน่อย งีบเอาพลังงาน เพราะตอนนี้หล่อนง่วงมาก โดนแดดนิดเดียวคือจะไปแล้วจ้า สัก2 ทุ่มค่อยตื่นมาสั่งน้ำแล้วกัน2 ทุ่มแล้วจ้า ตื่นมาสั่งน้ำหน่อย เอาพลาสมาเจนแก้วหนึ่งค่ะ
Zuma Forb. Reba.
และอีป้านี่มานั่งตรงกลางเลยนะ
From. Omo.
ลูเซียมาคูวิก
Wabarani Bayou.
คุ้นๆนะเหมือนเคยเจออ่ะแล้ว ไปแห่ใส่เขาทำไมเนี่ย
Bolza Wow.
อ่ะคุยหน่อย อะไรเดีย friendly small talk ask about day
Floima Sharnu?
brighten day
Ah, Yoyim. Ifu Kimba.
ask about career
Adish, Kepsoturib.
ถามนู่นถามนี่ถามไปหมดถามให้หมดคุยกันไปทำความรู้จักกันไปเธออยู่บ้านข้างๆกัน
Bara. Alopa Bruhana. Usanit Zarspa.
Tell dramatic story
Sani.
กลายเป็นว่าฉันไม่ได้เปิดร้านเลย
Veruda Kampor.
ผู้ชายชวนมาเที่ยวก่อน
Baza. Bar.
แป๊บนึงนะพวกเธอคุยกันไปนะฉันอยากรู้ว่าแอลยังอยู่ไหมแอลก็ยังอยู่ ทำความรู้จักกับแอลหน่อย
Shalbo.
มาทำความรู้จักกับแอลหน่อยดีกว่าเพราะแอลเนี่ยก็เป็นเพื่อนบ้านเราเหมือนกัน
Ah, dag dag.
สวัสดีจ้ะเธอไม่เป็นนักเขียนแล้วเหรอแล้วคือฉันก็ทิ้งเฮียโซไว้ตรงนั้นคนเดียวด้วยนะ
Noi.
โอเคแป๊บหนึ่งแล้วเฮียโซฉันอยู่ไหนเนี่ยแกเฮียโซหายไปไหนอ๋อเฮียโซมาร้องเพลง เฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะ เสียงแบบทรงพลังมากค่ะ ทรงพลังจนอยากกลับบ้านไปนอนเลย มาดูผู้ชายร้องเพลงหน่อย เสียงแบบเอกลักษณ์มากค่ะน้องอะไรอะ เจ็บแก้วหู <laughs> แย่มากแก จัสมินรู้สึกแสบแก้วหูเมื่อได้ยินอ้าว อ้าว อ้าว แล้วเฮียโซก็หายไปเลย คือแบบจบอีเวนต์ปุ๊บกลับบ้านเลยเหรอพี่ แกละคือแบบ กลับบ้านไม่บอกไม่กล่าวเลยนะอยู่ดีก็หายไปเลยอะ ตลกมากสรุปวันนี้ไม่ได้เปิดร้านอะไรเลยนะคะ ผู้ชายชวนมาเที่ยวแล้วก็ทิ้งไปแบบไม่บอกไม่กล่าวอะไรเลยโอเคเรางั้นเราพาหล่อนไปนอนก่อนละกันคือมันไม่มีบุคคลใดที่แบบว่าจะสามารถให้ฉันกินได้ไงเฮียโซเนี่ยเหรอ ทำไมเฉียบน้ำนานจังวะ เธออย่าลีลาสิเธอต้องไปเปิดร้านนะในเที่ยงละ ลงไปเปิดร้านจ้า อ่ะเปิดร้านเสร็จปุ๊บหล่อนขึ้นไปดูทีวีคือไม่อยู่ดูลูกค้าเลยหรือ ตายแล้วร้านฉันจะโดนร้องเรียนไหมเนี่ยโอ้ย โดนมาอีกแล้วไม่ใช่โดนโนมมาอีกแล้ว ไม่เป็นไร โนมมาเราก็ลากไปขายนะคะ คือแบบไม่เอาอะไรแล้วอะ โนมจะทำอะไรก็ช่าง เอาไปขายหมดอะ
Tuna.
แล้วหล่อนก็ทิ้งลานขึ้นไปข้างบนอีกแล้ว ขึ้นมาดูทีวีเหมือนอีเชียโซเดียๆเลยเปิดร้านไว้ก็ทิ้งลูกค้าไปข้างล่าง เฮ้ย แอลโทรมา ดีใจที่ยินนะจัสมินฉันอยากรู้ว่าฉันควรจะรู้จักโทมัสจาบารีในฐานะเพื่อนดีไหมเขาดูเหมือนคนดีนะใครคือโทมัสจาบารีวะแล้วแอลก็โทรมาบอกด้วย เอาเลยจ้า ฮะ แอลกำลัง แอลอยากจะไป hang out ที่บ้าน โอเคได้ เดี๋ยวนะแป๊บนึง ไม่ใช่ hang out ที่บ้านสิ ตอนแรกนึกว่าแอลอยากจะมาบ้านเรา แต่นึกได้ว่า อ๋อไม่ใช่ แอลจะให้เราไปบ้านเขา แล้วฉันเพิ่งเปิดร้าน คือเนี่ยเปิดร้านมาได้แป๊บเดียวก็โดนเพื่อนชวนไปนี่แหละ เออ ร้านเปิดนะคะ ขาดทุนด้วย แล้วงงมากอยู่ดีแอลอยากให้มาบ้านคืออะไรเออ
Oh, <laughs> Padish.
จะเปิดร้านก็ไม่ได้เปิด นี่ไง ตอนแรกบอกจะไปบ้านเฮียโซไม่ต้องไปแล้ว มาบ้านแอลแทน เออ แอลเฮ้ย แอลทำอาหารให้เรากินเหรอ เออ ก็เป็นเจ้าบ้านที่ดีเหมือนกันนะ ประเด็นคือหล่อนทำกินเองหรือหล่อนทำให้เราวะ อ๋อ หล่อนทำกินเอง Mac and cheese นะคะ เอออ๋อเราไปยืนประชันชิดเขาทำไม เออ อุ๊ย ขึ้นมาเล่นน้ำยายแอลบ้านยายแอลดีกว่าไหม เขาอุตส่าห์มีสระว่ายน้ำให้อะไรอย่างเงี้ย swim here เราปล่อยเจ้าบ้านไปนะคะ อะไรอะ poorly decorated ตกแต่งไม่สวย อ้าว ฉันตกแต่งเองทำไมมันไม่สวย หรือว่ามันรกเกินวะ หรือมันโล่งเกินอะไรอย่างเงี้ย เออ แล้วทำไมต้องใส่หมวกวะ ทำไมชุดว่ายน้ำแอลมันเป็นทรงนั้นวะ
Misoda Sabarano? Ah,
หรือเรา
Ina.
ให้มันเป็นทรงนี้อยู่แล้ว ชุดว่ายน้ำแอลมันไม่ใช่ทรงนี้ไม่ใช่เหรอวะ ตายห่าแล้วทำไมชุดว่ายน้ำแอลมันเป็นทรงนั้นวะ เออ กลับบ้านเถอะ กลับบ้านเถอะ เหมือนแอลเขาไม่ค่อยอยากคุยกับเรานะ แป๊บนึง โดนแดดเผา ฮะ โดนแดดเผาได้ไงแป๊บนึง อันนี้มันเวลาทุ่มครึ่งไม่มีแดดแล้วครับพี่ แต่ฉันงงมากว่าทำไมชุดว่ายน้ำแอลมันเป็นทรงนี้วะ แกชุดว่ายน้ำแอลมันไม่ใช่ทรงนี้สิ กางเกง มันไม่ใช่ชุดทรงเนี้ยของแอลอะสรุปวันนี้นะคะ สาระสำคัญไม่ได้อะไรเลย เปิดร้านเปิดแป๊บเดียวปิดร้านหนีไปเที่ยวบ้านคนอื่น จะไปเที่ยวบ้านผู้ชายก็ไม่ได้ไปเที่ยวด้วย เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยไปบ้านเชียโซแล้วกัน ถ้าเขาอยู่นะ อ่ะ กลับถึงบ้านเรียบร้อยพร้อมกับลูกค้า3คนที่โดนไล่ออกมาจากบ้าน เอ้ย ไล่ออกมาจากร้าน ไม่สนนะคะตอนนี้ ไม่ฉันงง มันขึ้นว่า โดนแดดเผา แต่ตอนนี้เวลา2ทุ่ม ซึ่ง2ทุ่มนี่ไม่น่าโดนแดดเผานะ ชีมานอนนะคะ จริงๆวันจันทร์เราควรเปิดร้านนะ แต่ว่าไม่เปิด เราจะไปหาผู้ชาย แล้วชีก็ตื่นมาตอนตีสามทำไมไม่รู้เนาะ เดี๋ยวสัก8โมงแล้วกันไป หาเฮียโซดีกว่า โอเค ตอนนี้8โมงแล้วเราไป เยี่ยมเฮียโซกันดีกว่า Visit the Kangs no one's home เอ้า เดี๋ยว เพิ่ง8โมงนะพี่ พี่จะ no one home ได้ไง หรือว่าจริงๆแล้วชีออกมาเดินนอกบ้านอย่างเงี้ยเหรอ แป๊บนึงไฟก็เปิด แต่บอกว่า no one is home ไม่มีคนอยู่บ้าน แต่ว่าไฟบ้านเปิด พี่จะเปิดไว้ทำไมคะ ถ้าไม่มีคนอยู่แถวบ้านแถวบ้านเรียกเปลืองไฟเนาะ นี่ไง มาวิ่งออกกำลังกายตั้งแต่เช้าเลยก็ว่าไม่อยู่บ้าน เออเผลอๆเขาอาจจะโทรมาหาเราก็ได้วันนี้ใครจะไปรู้ เพราะว่าความสัมพันธ์ก็ถือว่าค่อนข้างดี แต่ฉันงงอ่ะทำไม8:30แล้วมันยังดูมืดๆอยู่ อ๋อ วันนี้เมฆเยอะ ใช่ใช่หรือชีกลับบ้านไปแล้ววะ อ๋อ นี่ไง ชีกลับบ้านแล้ว ไปหาเลย knock on door เคาะประตูบ้านหน่อยนะคะ เราเป็นคนดีแป๊บหนึ่ง หนังสือใครมาอยู่ตรงนี้เนี่ย เคาะประตูจ้า เข้ามาเลย แล้วเจ้าของบ้านอยู่ไหนอะ เจ้าของบ้านนั่งเล่นคอมอยู่ คือเข้าบ้านเขามาก็บุกห้องนอนเขาเลยเนาะ ชีมีความแบบแรงกล้าดีนะ คือเขาทำเหมือนเขาเป็นเพื่อนกันมานานนะ แต่ว่าเพิ่งรู้จักกันวันสองวัน แต่ว่าแบบขนาดนี้ heartfelt compliment อยากให้สองคนนี้เป็นเพื่อนกันแบบสนิทกันเยอะๆอะไรเงี้ย
Yeah.
แล้วเราชีไปไหนแล้วอะ ชี เดินมา อย่าบอกนะชีจะเดินมาขัดโต๊ะอะ นั่นไง <laughs> มีความติดสะอาดเกินเป็นผู้ดีท่านหนึ่งหรือเปล่า Friendly interest ask about favorite fashion สองคนนี้เป็นสายแฟชั่นเหมือนกันนะ เอาจริงอะ แป๊บหนึ่ง <laughs> แล้วพี่ใช้กล้องส่องทางไกลส่องเขาอีกแล้วเหรอ เธอน่ากลัวมากนะ แล้วหล่อนก็มาเล่นคอมเขา นะคะ ปล่อยให้เจ้าตัวนั่ง <laughs> อยู่คนเดียว คุยคนเดียวด้วย เลิศ เธออย่าเพิ่งใช้ไฟบ้านเขา ไปคุยกับเขาให้เสร็จก่อนเธอ แล้วตอนนี้ชีเริ่มหิวอีกแล้วอะ เอาไงเราจะดูดเลือดหล่อนไหม ไม่แต่เขาเป็นเพื่อนกันแล้วไง มันสามารถแบบว่าขอได้อะไรเงี้ย ตอนนี้ทั้งสองคนเป็นเพื่อนกันแล้วนะ คิดว่าถ้าสมมติว่าขอดีๆอ่ะอาจจะได้ คือคนนึงเป็นพ่อมดอีกคนนึงเป็นแวมไพร์อย่างเงี้ย Drink plasma ask permission to drink เฮ้ยเขาเป็น good friend กันแล้วว่าแก เร็วมากแม่รู้จักกันแค่2 วันเป็น good friend กันแล้ว
Sharnu?
ขอได้ไหม
Oh, yoyim.
เฮ้ยเขายอมด้วยว่ะ ได้เอาไป เอาให้เห็นชัดๆนะคะ แล้วพี่คือเขาไม่ได้กัดข้อมือนะเขากัดตรงแขนเสื้อด้วย ทำไมดูกินเยอะจังวะ แป๊บนึงเขาจะไม่ไหวแล้วนะพอได้ไหมพอได้ไหม ไว้เดี๋ยวกลับมาหาอีกนะ พอแล้วจ้าหยุดจ้าหยุด ขอบคุณจ้า แล้วเขาก็ขำ พี่พี่พี่ใจเย็น แต่คือ ไม่ได้กัดข้อมือนะ คือกัดตรง แขนเสื้อ มันโดนเลื่อนด้วยเหรอวะตรงนั้น ตอนนี้จัสมินรู้สึกมีความสุขมากๆนะคะอ้าวแล้วเขามานั่งข้างเตียงด้วยกันด้วย เนี่ยโคตรขายจิ้นอ่ะสองคนเนี้ย มีความขายจิ้นกันเองนะคะสองคนนี้ แต่สองคนนี้เขาก็ดูแบบเหมาะสมกันดีนะ ถ้าดูแค่รูปลักษณ์ภายนอกอ่ะ ดูเป็น fashionista ทั้งคู่อะไรเงี้ย
Shlazum Blitz.
แล้วก็แบบว่า ถ้าพูดในเรื่องบทบาทพ่อมดกับแวมไพร์เงี้ย
Apolojaba. Isabel.
โคตรขายจิ้นยิ่งกว่าคู่เจเนวีฟอีก ได้ moment เยอะมากนะคะสองคนนี้
Siglona.
คุยเยอะอ่ะ
Zombo Skiba.
มานั่งข้างๆกันอีกแล้ว ขายจิ้นด้วยตัวเองมีอยู่จริงค่ะ
Zula Vazubi.
Talk about hot temperature อะไรกันที่อยู่ดีก็เงียบแล้วก็หันมามองหน้าพร้อมกันวะ อ่ะแล้วก็มองอ่ะมองมองไม่คุยกันเหรอพี่ คืออะไรอะเขาสื่อสารกันทางจิตเหรอ เนี่ยเขาไม่คุยกันด้วยนะ เอาแล้วหันมามองด้วยสวัสดีจ้า อะไรอะแก หรือเขาสื่อสารกันทางจิตกันอยู่วะ ก็เป็นไปได้นะเพราะบอลกับแวมไพร์อะไรเงี้ย Share not having noise แล้วเขาก็ลุกตามมาเลยได้คืออะไรวะ เฮ้ย เนี่ยดูความเขายืนจ้องหน้าใกล้กันขนาดเนี้ย ดูดูดูขายจิ้นกันเองมากอะไรอ่ะ จัสมินเธอใจเย็นๆนะ เนี่ย มันต้องมีอะไรระหว่างสองคนนี้แน่ๆอ่ะแก คือเขาไม่คุยกันนะ เขายืนจ้องหน้ากัน หรือเขาสื่อสารพลังจิตกันก็ไม่รู้ แล้วก็คุยกัน
Chechasa Chilub.
ไว้สักเย็นๆค่อยกลับบ้านละกัน เราปล่อยเฮียโซไป เฮียโซเธอจะนอนแล้วเหรอ อ่ะเฮียโซนอนแล้วอ่ะปล่อยเขานอนไป และชีจัสมินก็มาเต้นคนเดียวนะคะในที่พอสอเฮียโซก็หลับไปที่เรียบร้อยแล้ว ไม่น่าเชื่อนะคนเรารู้จักกันแค่2วันคือพัฒนาความสัมพันธ์กันเร็วมาก ถึงขั้นนั่งบนเตียงเดียวกันได้ขนาดเนี้ย ขายจิ้นในขนาดเนี้ยแกชีวิตจริงยังทำขนาดนี้ไม่ได้เลยหรือเปล่า งั้นรอเฮียโซตื่นแล้วค่อยกลับบ้านละกันทำอะไรอะอาบน้ำเธอใช้ห้องน้ำบ้านเขาด้วยนะ เนี่ยสนิทกันเบอร์ไหนอะถึงขั้นใช้ห้องน้ำขนาดเนี้ยก็เป็นคนดีเนาะรอเขาตื่นแล้วค่อยไปทำเหมือนบ้านตัวเองมากเลยอะแต่หล่อนจะตื่นเมื่อไหร่ก็อีกเรื่องหนึ่งอ่ะเดี๋ยวนะ แป๊บนึง คืออะไรนะ เฮียโซกำลังหลับอยู่ แต่เฮียโซโทรมา พี่โทรมาจากในฝันเหรอคะ แล้วคือเฮียโซก็ยังไม่ตื่นสักทีนะ คือหล่อนหลับนานมาก ปิดเพลงแล้วก็ดูทีวีต่อ เออเลิศที่สุดเลยล่ะค่ะคุณพี่ค่ะเฮียโซดูท่าจะไม่ตื่นหรอปะแต่เราก็ไม่กล้าไปปลุกเขาอะมันแบบว่าจะรบกวนไง เป็นเพื่อนที่ดีเกิน อ้าวนี่ไงพูดปุ๊บตื่นปั๊บเลย งั้นเราไปแล้วนะเธอ ก็คือตื่นมาก็กินข้าวไม่มีการบอกกงบอกกล่าวเลย โอเค become best friend เฮ้ย เราเป็นเพื่อนสนิทกันได้แล้ว เพื่อนสนิทแบบใด เพื่อนสนิทที่นั่งเตียงเดียวกันได้ เพื่อนสนิทที่จ้องหน้ากันนานเกินผิดปกติไปหรือเปล่า เออเขาเป็น best friend กันเรียบร้อยแล้ว เย้ รู้จักกัน2วันเป็นเพื่อนสนิทกันแล้ว
Wes, Dens Do, Ziwa Sadur. Jeeps.
แอลโทรมาทำไมอ่ะจัสมินขอบคุณนะที่เสนอให้ฉันไปรู้จักกับโทมัส จาบารีน่ะเรามีความสุขกันมากเลย แล้วชีก็ลงไปนอน sit up เรียบร้อยนะคะ กลับบ้านเถอะ โอเคเฮ้ยค่าไฟมาแล้วเหรอโอ้โหค่าไฟ 3,400 บาทโคตรแพงแม่ ภาษีที่ดินอีกเท่าไหร่ก็ไม่รู้เนี่ย เป็นไงบ้างคะสำหรับตอนของจัสมินเนาะซึ่งตอนที่แบบว่าวุ่นวายมากไปบ้านคนนู้นทีคนนี้ทีโดนแดดเผาทีเจอผู้ชายที รู้จักกัน2วันก็เป็นเพื่อนสนิทกันแล้วนะคะโคตรเร็วฉันเสียดายมากว่าเปิดร้านแป๊บเดียวก็คือหนีไปหาเพื่อนแล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้เนาะแล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย